องค์การอนามัยโลกได้ออกมาระบุว่าต้นไม้หนึ่งต้นนำไปผลิตบุหรี่ได้ สามร้อย มวน ทุกปีมีต้นไม้จำนวนมากถูกตัดไว้สำหรับการทำไร่ยาสูบ การผลิตบุหรี่หนึ่งมวนใช้ปริมาณน้ำสูงถึง สามจุดเจ็ด ลิตร พบขยะจากก้นบุหรี่จำนวน สี่จุดห้าห้า ล้านชิ้นต่อปี ก่อให้เกิดมลพิษในแหล่งน้ำ ผืนดิน อากาศ ชายหาด และก่อให้เกิดความเสียหายแก่สิ่งแวดล้อมจำนวนมาก ถ้าคนหนึ่งคนเลิกบุหรี่จะสามารถประหยัดน้ำได้ถึง เจ็ดสิบสี่ ลิตรต่อวัน วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอเชิญชวนคนสงขลาลดละเลิกไม่สูบบุหรี่ในพื้นที่สาธารณะทั้งในสถานที่ราชการ ในโรงพยาบาล โรงเรียน สถานีขนส่งโดยสาร สถานีรถไฟ หรือสวนสาธารณะเพื่อสุขภาพที่ดีของพี่น้องประชาชนรวมทั้งสิ่งแวดล้อมของจังหวัดสงขลาต่อไป ขอบคุณครับ